พี่น้องประชาชน สื่อมวลชน ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน สามสิบเอ็ดตุลาคม เป็นวันที่เรารำลึกถึงสามัญชนคนหนึ่ง ก็คือลุงนวมทองไพรวัลย์ ลุงนวมทองไพรวัลย์เป็นสามัญชน นะคะ เป็นสามัญชนธรรมดา แต่ว่า สิ่งที่ทำนั้นยิ่งใหญ่และสูงส่ง เพราะยินดีพลีชีพ พลีชีพ เพื่ออุดมการณ์ ในการต่อต้านรัฐประหาร อุดมการณ์ในการต่อต้านรัฐประหารนั่นเป็นประการสำคัญ ก็คือการขับแท็กซี่ เพื่อชนรถถัง นี่คือวิถีทางของลุงนวมทองซึ่งมีแต่เพียงแท็กซี่คันเดียวและร่างกาย ลุงนวมทองต้องการบอกให้โลกรู้ว่า คนธรรมดาขับแท็กซี่ จะแสดงออกถึงการต่อต้านรัฐประหารได้อย่างไร ก็คือทรัพย์สินที่ก็คือแท็กซี่และร่างกาย แต่เมื่อมันไม่สำเร็จ นะนั่นก็คือ มันเกิดขึ้นว่าท่านยังไม่ได้เสียชีวิต ปรากฏว่า มาถึงประการที่สอง นอกจากท่านจะต้องการสร้างประวัติศาสตร์โดยเอาแท็กซี่ชนรถถังแล้ว ในประการที่สองก็คือท่านต้องการรักษาศักดิ์ศรีของฝ่ายประชาธิปไตยทุกท่าน เพราะ มีการหมิ่นจาก ยศพันเอก อัครทิพยโรจน์เวลานั้นว่าไม่มีใครที่มีอุดมการณ์พอที่จะสละชีวิตได้ นี่เป็นวิธีคิดของ ตาฝ่ายอำนาจจารีตนิยม ซึ่งดูหมิ่นดูแคลนฝ่ายประชาธิปไตย การดูหมิ่นดูแคลนอันนี้นี่แหละ ลุงนวมทองจึงต้องตัดสินใจพลีชีพ ให้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งณที่นี้ การพลีชีพครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงสร้างประวัติศาสตร์ ของสามัญชนในการต่อต้านรัฐประหาร แต่เป็นเนื้อหาอันที่สองก็คือ รักษาศักดิ์ศรีของฝ่ายประชาธิปไตย ถ้าได้อย่าไม่ได้ ต้องการชี้ให้เห็นว่า อุดมการณ์ ที่มีอยู่ในสามัญชนนั้นเนี่ย มีมากพอที่ยินดีสละชีพได้ นี่จึงเป็นความสูงส่งซึ่ง มนุษย์คนหนึ่ง การสละชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ดังนั้นท่านได้ทำเป้าหมายสองเป้าหมาย คือสร้างประวัติศาสตร์สามัญชนต่อต้านรัฐประหารโดยเอาแท็กซี่ชนรถถัง และการพลีชีพเพื่อที่จะรักษาศักดิ์ศรีของฝ่ายประชาธิปไตยว่ามีอุดมการณ์มากพอที่จะพลีชีพจริง นี่จึงเป็นสิ่งที่เราควรศึกษา ศึกษาจิตใจที่สูงส่ง ยอมสละ ได้กระทั่งชีวิตแม้เรื่องนี้จะไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่เราควรจะ หลายคน แม้กระทั่งตัวดิฉันเองก็ดิฉันก็คิดว่าเราไม่เห็นด้วย แต่ว่าสำหรับลุงนวมทอง ซึ่ง มีความคิดของตัวเองทำเองคนเดียว ท่านก็คิดว่าชีวิตท่าน ดีที่สุดเนี่ยที่จะทำให้กับส่วนรวมได้ก็คือสละชีวิต ดังนั้นการสละชีวิตของลุงนวมทอง จึงเปรียบเสมือน การจุด คบไฟ ของการต่อสู้ ต่อต้านรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยเชื้อเพลิงที่เป็นร่างกายของท่าน ตัวท่านคือเชื้อเพลิงของคบไฟ แห่งการต่อสู้ ของประชาชน และคบไฟอันนี้จะยังดำรงอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนเพราะท่านได้เอาตัวท่าน เป็นประหนึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงในการหล่อเลี้ยง และคบไฟแห่งการต่อสู้ต่อต้านรัฐประหารมันได้เกิดขึ้นนับจากบัดนั้น มาจนกระทั่งถึงปีห้าสามและมาจนกระทั่งบัดนี้ การต่อสู้ประชาชนไม่ได้ขาดหาย ดังนั้น สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือ ศึกษาจิตใจกล้าต่อสู้กล้าเสียสละของท่าน แต่รูปแบบที่ท่านทำมันไม่ใช่สิ่งที่ พวกเราจะทำเช่นนั้น เพราะ การรักษาชีวิตและจิตวิญญาณ เพื่อการต่อสู้ เพื่อให้ได้อำนาจเป็นของประชาชนนั้นมันใช้เวลาในประเทศนี้ ดังนั้น การรักษาชีวิตไว้เพื่อทำงานต่อไปมันจึงเป็นเรื่องที่ควรทำมากกว่าแต่อย่างไรก็ตาม นอกจากเราศึกษาจิตใจกล้าต่อสู้กล้าเสียสละ ไม่มีประโยชน์ส่วนตัวแม้แต่น้อยแม้กระทั่งชีวิต แต่ว่าอุทิศให้ส่วนรวมทั้งหมด แต่เสื้อที่ลุงนวมทองใส่ ก็ประหนึ่ง คำ บอก คำสั่งต่อคนรุ่นต่อมา ก็คือ ที่มีบท กวี ของศรีบุรพา ที่ว่าอันประชาสามัคคีมีจุดจัดตั้ง เป็นพลังแกร่งกล้ามหาศาล แสนอาวุธแสนศัตรูหมู่อันธพาลไม่อาจต้านแรงมหาประชาชน นี่คือมรดก ที่เป็นคำสั่ง ดังนั้น ศึกษาจิตใจกล้าต่อสู้ ศึกษาจิตใจกล้าเสียสละ แต่อย่าใช้รูปแบบของลุงนวมทองเลย แต่ว่าเอามรดกที่ลุง มีอยู่ที่เสื้อนั่นแหละ เป็นคำชี้แนะของลุงนวมทอง ดังนั้นเรามาวันนี้นะเราก็มาเพื่อคารวะ จิตวิญญาณของลุงนวมทอง และเราจะตั้งใจที่จะสืบสาน เจตนารมณ์ของลุงนวมทองต่อไป พร้อมที่จะส่งมอบคบไฟ แห่งการต่อสู้ของประชาชน ซึ่งเกิดจากร่างกาย ของลุงนวมทองหล่อเลี้ยง คบไฟอันนี้มันได้จุดตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ตั้งแต่บัดนั้นมาจนบัดนี้การต่อสู้ประชาชนยังไม่หยุดและนี่ก็คือแบบอย่างของนักต่อสู้ของประชาชนที่แท้จริงค่ะขอบคุณมากค่ะ